เขาเป็นหนึ่งในรัฐบุรุษที่จารึกเป็นบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติอเมริกัน ที่นำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตสงครามกลางเมือง วิกฤตการณ์ทางรัฐธรรมนูญ ทางทหาร และศีลธรรมครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศเมื่อ 160 ปีก่อน สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้มาย้อนรอยประวัติศาสตร์ชาติอเมริกันเกี่ยวกับสงครามกลางเมือง การผ่านพ้นวิกฤตจนกระทั่งการเสียชีวิตของอดีตประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นว่ามีความเป็นมาอย่างไร ทำไมจึงอยู่ในจิตวิญญาณของชนชาติอเมริกันตราบจนถึงทุกวันนี้ มาดูมาชมกันนะคะ อับราฮัม ลินคอล์นเกิดเมื่อ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2352 ในรัฐเคนตักกี้ สหรัฐอเมริกา ในครอบครัวชาวนาที่ยากจน เมื่ออายุได้ 9 ขวบ มารดาของเขาขณะอายุได้ 34 ปีเสียชีวิต ด้วยโรคที่เกิดจากการบริโภคน้ำนมจากแม่โคที่กินอาหารสัตว์เป็นพิษ บิดาของเขาแต่งงานใหม่ และได้รับความอบอุ่นจากแม่เลี้ยงคนใหม่มาก เขารักความเสมอภาคมาตั้งแต่เด็ก จากที่เขาเห็นการแบ่งแยกไม่ให้คนทาสผิวสีและยากจนเข้าในโบสถ์ ขณะที่พ่อแม่พาเข้าโบสถ์ในวันอาทิตย์ ต่อมาเขาจึงปฏิเสธที่จะเข้าโบสถ์ แยกตัวออกจากสังคมเพราะขาดความเสมอภาค ลินคอล์นศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง เขาทำงานตัดฟืนขาย และอ่านหนังสือเมื่อเวลาพักเหนื่อย เป็นคนรักการอ่านมากตั้งแต่เด็ก สามารถสอบเทียบชั้นได้ จนสมัครเรียนต่อระดับปริญญาได้ แล้วเขาก็เลือกเรียนด้านกฎหมาย จากนั้นก็หันเข้าสู่การเล่นการเมือง และใช้เวลาหลายปีกว่าจะผลักดันนโยบายให้บรรลุเป้าหมาย ลินคอล์นต่อต้านการเป็นทาสเป็นการส่วนตัวแต่เป้าหมายแรกของเขาในฐานะประธานาธิบดีคือการฟื้นฟูสหภาพ และยุติสงครามกลางเมือง ด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตและแรงกดดันทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น สงครามกลางเมืองอเมริกาเกิดจากความแตกต่างระหว่างรัฐแต่ละรัฐในสหรัฐที่มีรูปแบบและวิถีชีวิตความเป็นอยู่แตกต่างกันมาก คือรัฐทางใต้มีระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาการใช้แรงงานทาสในการเกษตรกรรมขนาดใหญ่ และมีพลเมืองส่วนมากเป็นคนชาติพันธุ์แองโกลแซกซอนที่นับถือนิกายโปรเตสแตนต์และพูดภาษาอังกฤษเป็นหลัก การเมืองและระบบเศรษฐกิจภายในรัฐยังถูกควบคุมโดยคนรวยที่ถือครองทาส มีระบบความคิดเป็นไปในทางอนุรักษ์นิยม ยึดมั่นความเป็นชาวใต้มากกว่าความเป็นอเมริกัน กลับกันกับทางฝ่ายเหนือ ทางตอนเหนือเป็นรัฐอุตสาหกรรมที่มีระบบเศรษฐกิจแบบการตลาด ไม่พึ่งพาแรงงานทาสมากนัก และมีประชากรจากหลายเชื้อชาติในยุโรปอพยพเข้ามาใหม่อยู่ตลอดเวลา ทำให้เป็นสังคมหลากหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรม มีระบบความคิดที่ก้าวหน้ามากกว่า อับราฮัม ลินคอล์นมีแนวคิดไม่ประนีประนอมกับสถาบันทาสอย่างชัดเจน ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 แบบท่วมท้นในการเลือกตั้งปี 1860 ทำให้ประชากรผิวขาวในรัฐทางตอนใต้ไม่พอใจอย่างยิ่ง และรู้สึกว่าการแยกตัวเป็นอิสระเป็นทางเลือกเดียวที่จะรักษาสถาบันทาสไว้ได้ เนื่องจากเห็นว่าพวกตนไม่มีผู้แทนอยู่ในสภาคองเกรส จนในที่สุดก็รวมตัวกันแยกออกไปจัดตั้งรัฐบาลใหม่นามว่าสมาพันธรัฐอเมริกา ความขัดแย้งในประเด็นเรื่องการมีและการใช้แรงงานทาสทวีความรุนแรงมากขึ้น เป็นเหตุให้อเมริกาถูกแยกออกเป็นสองฝ่าย และเกิดสงครามกลางเมือง ปีค.ศ. 1861 ถึง 1865 โดยมีมูลเหตุการสู้รบมาจากข้อโต้แย้งที่ยืดเยื้อเกี่ยวกับการถือครองทาสนั่นเอง ลินคอล์นตระหนักถึงความสำคัญทางศีลธรรมและกลยุทธ์ในการปลดปล่อยทาส ในวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2405 เพียงวันเดียวมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากกว่า 22,000 ราย จากการต่อสู้ทำให้ฝ่ายสหภาพของเขาเอาชนะกองทัพกำลังสมาพันธรัฐอเมริกาได้ และในวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2406 ลินคอล์นได้ออกประกาศปลดปล่อยประกาศว่าทาสในพื้นที่กบฏต่อจากนี้จะต้องเป็นอิสระ ต้นปี พ.ศ. 2408 ลินคอล์นเรียกร้องและต่อสู้ให้สภาผู้แทนราษฎรแก้ไขเพิ่มเติมเป็นกฎหมาย แต่เขาก็ไม่ได้อยู่จนถึงวันนั้น ด้วยเขาถูกลอบสังหารและถึงแก่กรรม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่สงครามกลางเมืองอเมริกันเกือบสิ้นสุดลงค่ะเพื่อนๆ การลอบสังหารเป็นส่วนหนึ่งของแผนสมคบคิดโดยบูธเพื่อช่วยฟื้นฟูฝ่ายสมาพันธ์กำจัดเจ้าหน้าที่ที่สำคัญของรัฐบาลกลางสหรัฐทั้ง3คน แต่แผนนั้นก็ล้มเหลวเมื่อลินคอล์นเสียชีวิตด้วยถูกลอบสังหารโดยจอห์นวินส์บูธนักแสดงบนเวทีเมื่อ 14 เมษายน พ.ศ. 2408 ในตอนกำลังเล่นบทหนึ่งที่โรงละครฟอร์ดในกรุงวอชิงตันดีซีโดยถูกยิงที่หัวแล้วเสียชีวิตในเช้าวันรุ่งขึ้นที่บ้านปีเตอร์เซนที่อยู่ตรงข้ามกับโรงละคร หลังจากนั้นบูธก็ถูกฆ่าในช่วงเวลาที่ถูกตามล่า 12 วัน และผู้ร่วมสมคบคิดอีก 3 คนก็ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ บ้านปีเตอร์เซนที่ลินคอล์นเสียชีวิตต่อมาได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ลินคอล์น เมื่อลินคอล์นเสียชีวิตลง มีการไว้อาลัยทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้และทั่วโลก รัฐบาลหลายประเทศได้ประกาศไว้อาลัยในวันที่ 15 เมษายน การเสียชีวิตของเขาเป็นความสูญเสียอย่างยิ่ง ช็อกและตกใจอย่างอธิบายไม่ได้ ขบวนรถไฟของลินคอล์นเคลื่อนตัวออกจากเมืองหลวง ในวันที่ 21 เมษายน เดินทางผ่าน 180 เมืองใน 7 รัฐ และมีกำหนดจอดตามสถานีสำคัญ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้กล่าวคำอำลา มีคนจำนวนมากเดินทางมาเคารพศพ บางเมืองต้องต่อแถวรอไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงเลยทีเดียว ร่างของลินคอล์นเดินทางมาถึงสปริงฟีลด์ รัฐอิลลินอยส์ มีชาวเมืองกว่า 100,000 ชีวิตเดินทางมาเพื่อเข้าร่วมพิธีศพของเขา การจากไปของลินคอล์นได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวอเมริกันเกิดความนิยมในการบอกลา การดองศพ ชุดสำหรับไว้ทุกข์ สถานที่จัดงานศพ ไปจนถึงการขนส่งต่างๆ ฝังรากลึกในวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับความตายต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และเป็นอีกหนึ่งมรดกสำคัญที่ลินคอล์นมอบไว้ให้กับแผ่นดินอเมริกา อับราฮัม ลินคอล์นเป็นนักการเมืองที่ฉลาดหลักแหลมค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการนำพาประเทศผ่านพ้นสงครามกลางเมืองอเมริกา สามารถรักษาความเป็นสหภาพของสหรัฐเอาไว้ได้ นำพาประเทศไปสู่การเลิกทาส สร้างความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลกลาง การลอบสังหารลินคอล์นเป็นการลอบสังหารประธานาธิบดีสหรัฐเป็นครั้งแรก เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งประเทศตกอยู่ในความโศกเศร้า นักวิชาการและสาธารณชนชาวอเมริกันจึงจัดให้ลินคอล์นเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีสหรัฐที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาจนถึงปัจจุบัน นี่คือประวัติศาสตร์ผู้นำชาติอเมริกาที่ KT นำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ ขอบคุณทุกเนื้อหาสาระและรูปภาพที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ